สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเช้าวันศุกร์นะคะ วันนี้นะคะก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนเสริมประสบการณ์กันนั้นครูยุ้ยนะคะก็มีนิทานมาฝากเด็กๆหนึ่งเรื่องค่ะ นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่าป๋องแปงหลงทางนะคะ เด็กๆอยากฟังหรือยังคะ ถ้าอยากฟังแล้วเด็กๆต้องตั้งใจฟังให้ดีๆนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยนะคะ ป๋องแปงเริ่มงง คงจะหลงทาง แม่เดินอยู่ข้าง หายห่างไปไหน มือที่จับอยู่ไม่รู้มือใคร ปล่อยมือทันใด มองไปรอบตัว ตะโกนเรียกแม่ ชะแง้หาทั่ว สองตาพร่ามัว ไม่กลัวแต่หวั่น ล้วงหยิบนกหวีด เป่าปี๊ดเร็วพลัน เป่าเสียงดังลั่น ฝืนกั้นน้ำตา เป่าจนไม่ไหว ไม่เห็นแม่มา หันหาแม่ค้า ป้าจ๋าช่วยโทร ล้วงหยิบกระดาษ รูปวาดฮิปโป ที่มีเบอร์โทร ตัวโตของแม่ รับสายเร็วไว ใช่เสียงแม่แน่ อยู่นี่ครับแม่ ป้าแกช่วยผม ขอบคุณครับป้า ยิ้มร่าสุขสม สบายอารมณ์ ตากลมกวาดมอง เห็นแม่วิ่งมา น้ำตาเอ่อนอง แม่ลูกทั้งสอง กอดกันตัวกลม เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ นิทานสนุกไหมคะ เวลาเด็กๆไปไหนนะคะ ไปตลาดหรือไปไหนกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ เด็กๆต้องจับมือคุณพ่อคุณแม่ไว้ตลอดนะคะ ไม่งั้นเด็กๆจะหลงกับคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ ต่อไปเด็กๆเตรียมตัวไปเรียนเสริมประสบการณ์กันต่อเลยนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาเจอกับครูปิ่นเหมือนเดิมนะคะสัปดาห์นี้เด็กๆจำได้ไหมคะว่าครูปิ่นได้สอนอะไรไปบ้าง วันจันทร์ครูปิ่นก็ให้เด็กๆได้ทบทวนในเรื่องของสีใช่ไหมคะ วันอังคารก็จะเป็นอะไรคะ ประเภทของสีใช่ไหมคะ ประเภทของสีมีอะไรนะคะ ก็คือสีที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แล้วก็สีที่มนุษย์สร้างขึ้นใช่ไหมคะ แล้ววันพุธล่ะคะจำได้ไหมคะ ก็จะเป็นแม่สีใช่ไหมคะ แม่สีมีกี่สีนะคะ มี3สีใช่ไหมคะ ก็คือสี แดง สีเหลือง แล้วก็สีน้ำเงินใช่ไหมคะ แล้ววันพฤหัสล่ะคะจำกันได้ไหมเอ่ย วันพฤหัสก็จะเป็นสีจากธรรมชาติใช่ไหมคะ คุณปิ่นก็ได้คั้นให้เด็กๆดูแล้วใช่ไหมคะ ก็คือดอกอัญชันใช่ไหมคะ ดอกอัญชันก็จะได้สีฟ้าใช่ไหมคะ ขมิ้นก็จะได้สีเหลืองใช่ไหมคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณปิ่นก็จะมาให้เด็กๆนะคะ ได้เรียนรู้ประโยชน์ของสีนะคะ ประโยชน์ของสีนะคะก็มีมากมายนะคะ เช่นสีนะคะเอาไว้ตกแต่งบ้านนะคะ คุณปิ่นจะให้เด็กๆดูนะคะว่าบ้านหลังนี้ทาสีกับหลังนี้ไม่ได้ทาสีครูปิ่นอยากจะถามว่าเด็กๆอยากอยู่หลังไหนคะ ถ้าเป็นครูปิ่นนะคะครูปิ่นก็จะเลือกหลังที่ทาสีนะคะ เพราะว่าน่าอยู่กว่าใช่ไหมคะต่อไปนะคะก็จะเป็นสัญลักษณ์นะคะ สัญลักษณ์นะคะก็เช่นไฟจราจรใช่ไหมคะ เด็กๆคิดว่าถ้าไม่มีไฟจราจร3สี เด็กๆคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นคะ ครูปิ่นคิดว่านะคะ ต้องเกิดอุบัติเหตุแน่ๆเลยใช่ไหมคะ รถต้องชนกันแน่ๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าไม่มีไฟจราจร ต่อไปนะคะก็จะเป็นสีผสมอาหารนะคะ สีผสมอาหารนะคะก็คือต้องได้รับการรับรองก่อนนะคะว่าสามารถกินได้นะคะ แต่ถ้าเด็กๆนะคะ เอาสีที่ไม่ใช่สีผสมอาหารนะคะ ผสมลงไป ถ้ากินเข้าไปนะคะ ก็อาจจะทำให้เด็กๆเนี่ยอาจเสียชีวิตได้นะคะ แต่สีที่ปลอดภัยที่สุดนะคะ ก็คือสีที่ได้จากธรรมชาตินะคะ เช่นใบเตย ขมิ้น แล้วก็อัญชันนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณปิ่นก็มีเพียงแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
ไปเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะเด็กๆ ให้นักเรียนนำกระดาษสีมาติดลงในช่องว่าง ให้ตรงกับสีของผลไม้พร้อมระบายสีภาพผลไม้ให้สวยงามนะคะเด็กๆคะเด็กๆคะเรามาดูกันสิคะว่าเราต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรกันบ้างคะ เด็กๆนำกระดาษสีนะคะที่คุณครูเตรียมให้เด็กๆนะคะ ทั้งหมดนะคะก็จะมี5สีนะคะเด็กๆมีสีอะไรบ้างนะ มาดูกันสิคะมี สีเหลืองใช่ไหมคะ แล้วก็มีสีเขียว สีอะไรคะ สีส้ม นี่ล่ะคะสีอะไรเอ่ย สีแดง สีสุดท้ายค่ะ สีม่วงใช่ไหมคะ แล้วอุปกรณ์อันสุดท้ายก็คือจะเป็นกาวใช่ไหมคะ ต่อไปเด็กๆมาดูกันนะคะว่า แครอทนะคะ ต้องใช้สีอะไรนะแครอทเป็นสีอะไรคะ แครอทเป็นสีส้มใช่ไหมคะเราก็จะใช้กระดาษสีส้มมาติดใช่ไหมคะเราก็ทากาวนะคะ ลงไปตรงที่กระดาษสีส้มค่ะ แล้วเราก็ไปติดตรงช่องสี่เหลี่ยมนะคะต่อไปค่ะ เป็นรูปอะไรคะ เลมอนใช่ไหมคะ เลมอนเป็นสีอะไรนะ เลมอนเป็นสีเหลืองใช่ไหมคะเราก็จะใช้ กระดาษสีเหลืองใช่ไหมคะ ติดกาวนะคะทากาวลงไปนะคะ แล้วก็ติดลงไปในช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ต่อไปเหลืออีก3ชนิดนะคะคุณครูจะให้เด็กๆไปติดเองนะคะและอย่าลืมระบายสีตรงรูปผลไม้หรือว่าผักให้สวยงามนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นใบงานการบ้านวิชาคณิตนะคะ ให้นักเรียนนับภาพแล้วกากบาททับตัวเลขให้ถูกต้องและระบายสีให้สวยงามนะคะเด็กๆค่ะเรามาดูกันสิคะว่าตรงตัวอย่างนี้มีรูปดอกทานตะวันกี่ลูกคะเรามานับไปพร้อมๆกันนะคะ1 2 3มีดอกทานตะวันอยู่3ใช่ไหมคะเราก็ต้องกากบาทตรงเลขอะไรคะมีเลข2เลข1เลข3เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกากบาทตรงที่เลข3ใช่ไหมคะเพราะว่ามีดอกทานตะวันอยู่3ดอกใช่ไหมคะต่อไปมาดูตรง รูปผึ้งค่ะเด็กๆค่ะมาดูสิคะว่ามีผึ้งอยู่กี่ตัวนะ เรามานับไปพร้อมๆกันค่ะ1 2 3 4เรามาดูสิคะว่ามีตัวเลขอะไรบ้างเลข2เลข3เลข4เมื่อกี้เรานับผึ้งไปได้กี่ตัวคะ4ตัวเพราะฉะนั้นเราต้องกากบาทตรงเลขอะไรคะ เลข4ใช่ไหมคะอ้าวเหลืออีกกี่ข้อคะอีก4ข้อคุณครูจะให้เด็กๆไปทำเองนะคะและเด็กๆอย่าลืมระบายสีให้สวยงามนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย